สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะ เราจะไปอ่านพลังงานกันนะว่าเรื่องราวนะคะ ที่เกี่ยวกับคนเก่าๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ มีอะไรบ้างนะ ธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ อ่ะ มาเรามาดูเรื่องราวก่อนเลยนะคะ ทำไมถึงเป็นคนรักเก่ากันไปแล้วนะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้น อ่ะ ทำไมถึงเป็นคนรักเก่า อืม ความรักมันดูแบบเย็นชาเนาะ มันดูแบบว่านิ่งเงียบเย็นชานะคะ แล้วก็มีเรื่องของการปันใจด้วยอะ ดึงใครเข้ามานะ เราสองสามคนนะคะ บางท่านก็รักๆเลิกๆมามาหายๆนะ บางท่านอาจจะเหมือนแบบอยู่กันไม่ได้แล้วอะนะคะ เหมือนแบบคิดเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างอะไรขึ้นมาด้วยนะ ถ้าหากว่าแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วอะนะ อืม ปวดใจนะคะ ความสัมพันธ์สั่นคลอนไม่มั่นคงเลยนะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือว่าคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่ไปดึงใครเข้ามานะ ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ ความรักที่มันไม่ได้มีกันสองคนนะ แล้วก็มีเรื่องของประเภทแบบแฟนเก่านะ คนคบคนคุยเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อืม นะ ยังไงอะเนาะ เออ เหมือนแบบมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเหมือนมามาหายหายนะคะ อาจจะคบคุยอยู่กับคุณนะ หรือว่าแต่งงานกับคุณแล้วอะ แต่ว่าเหมือนไปเจอ เอ่อ เพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ แล้วก็เหมือนแบบไปสนิทสนมอะไรกันน่ะนะคะ ทำให้มันมีปัญหานะ เนี่ย จากที่คุณสองคนนะคะ เคยเข้าใจกันดี เคยรักกันดีเนาะ เนี่ย พอมีคนโผล่เข้ามานะ ก็เป็นปัญหาที่แบบปวดใจเลยนะคะ บางท่านก็คิดอยู่นานแล้วอะนะว่าจะจัดการยังไงนะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเนอะ มันไม่แฟร์นะคะ ตัวคุณอาจจะมีเขาคนเดียวอะเนาะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว ฉะนั้นคุณก็เหมือนแบบไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการที่จะเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครนะคะ อืม แต่เอาจริงๆอะ ตัวคุณอะยังรักคนคนนี้อยู่นะ ยังรักเขาอยู่นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาในบางท่านนะ ก็เหมือนเจอเหตุการณ์ว่า คนเก่าของคุณนะคะเขาไม่เลือกคุณนะเนาะแต่เขาไปเลือกคนอื่นอะนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจนะเออคิดว่าเขาจะเลือกเราใช่ไหมคิดว่าเขาแบบรักเราที่ไหนได้เขาไปเลือกคนอื่นนะคะเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละก็เลยแบบ กลายเป็นคนรักเก่ากันไปแล้วอะนะ บางท่านก็อาจจะรู้สึกแบบคิดถึงเขาเสียดายเสียใจยังรักเขาอยู่บางท่านเหมือน เหมือนแบบก็อยากให้เขากลับมานะอืมแต่ถ้าหากว่า ตัวเขาเองน่ะ ยังเคลียร์ปัญหาไม่ได้หรือว่าถ้าตัวเขาเองนะยังจัดการเรื่องของบุคคลที่สามไม่ได้ คุณก็ไม่เอาเนอะเหมือนคุณแบบ ไม่อยากไปยุ่งด้วยอะความสัมพันธ์แบบนั้นนะเราสองสามคนน่ะนะ โอเคทีนี้มาดู พลังงานของคนรักเก่านะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็เขา จะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณอยู่ไหมนะคะ อ่าไหนดูสิตอนนี้ ตัวเขาชีวิตเขาเป็นอย่างไร นะ เหมือนว่าเขาส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ยส่องคุณอยู่นะอ่า เหมือนแบบอยากกลับมาแหละกำลังวางแผนอยู่นะคะ อืม เขาอาจจะ หาจังหวะนะที่จะกลับมาคุยมาเคลียร์กับคุณมีคนที่เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนว่าที่ผ่านมาเขา ทำอะไรไปที่มันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็ เหมือนแบบ จะเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เหมือนคิดอะไรที่แบบไม่ซื่อสัตย์กับคุณน่ะเนาะนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะ คิดได้แล้วอะนะคะเนาะว่าเออเนี่ยคุณน่ะดีที่สุดแล้วนะคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าดูแลเขาเป็นอย่างดีอยู่ด้วยกันมานานเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะ เนี่ยแอบเนาะแอบไปทำอะไรลับหลังแอบไปแบบ นะ ทำอะไรที่แบบคิดว่าคุณไม่รู้น่ะ แต่จริงๆแล้วคุณรู้นะเออ บางท่านนะตัวคุณนะรู้มานานแล้วด้วยนะเพียงแต่ว่าคุณไม่พูดแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยไม่พูดไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้นะคุณรู้แต่คุณแค่ไม่พูดแค่นั้น เพราะว่าตัวคุณนะบางท่านนะเหมือนคุณก็ เอ่อคิดว่าเออดูไปแหละเนาะนะว่าเขาน่าจะทำยังไงนะคะไม่อยากจะไปพูดเนาะว่าเราแบบรู้อะไรมาบ้างฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นั่นแหละ ความนิ่งของคุณความเงียบของคุณทำให้คนคนนี้ เขา ก็เหมือนแบบเกรงใจคุณเหมือนกันนะ นะคะ คุณอาจจะแบบไม่ได้ไปโวยวายไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรเขานะคะ ที่เขาไปแอบทำอะไรลับหลังคุณนะ แต่คุณแบบคุณนิ่งมากอะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ตัวเขาเองก็น่าจะรู้แล้วแหละนะคะ ว่าคุณรู้ คุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณไม่พูด นะ แล้วมันก็แสดงถึงอะไรรู้ไหม การที่คุณรู้แต่คุณไม่พูดน่ะ เขารู้สึกว่ามันแสดงถึง เอ่อ ความนิ่งของคุณ แสดงถึงวุฒิภาวะของคุณ มันแสดงถึงการที่คุณแบบว่า เป็นคนที่แบบ ไม่ ไม่โวยวายอะเนอะ เหมือนคุณก็ยังให้เกียรติเขาอยู่อะนะคะ โดยที่ นิ่งๆเนาะ แล้วก็ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้หาเรื่องอะไรเขาอะนะคะ เนี่ยแหละ เขาเกรงใจคุณตรงนี้แหละนะคะ ไอ้ความนิ่งของคุณเนี่ยแหละนะ มันดูแบบว่า ดูแบบว่าน่ากลัวนะ แล้วก็แบบ มีอิทธิพลกับเขาด้วยอะนะ ยิ่งคุณนิ่งแล้วก็เงียบมากเท่าไหร่ ตัวเขานั่นแหละนะคะ จะยิ่งรู้สึกแบบไม่สบายใจ นะคะ เพราะว่า ปกติคุณก็อาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรเหล่านี้เกิดขึ้น คุณเงียบหนักกว่าเดิมอีกนะ ทำให้เขาแบบรู้สึกกลัวกังวลนะคะ ว่าคุณน่ะ เอ่อ โกรธเขามากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ไอสิ่งที่คุณรู้มาเนี่ย เอ่อ รู้มาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะคะ อืม แต่ก็คือจากที่เห็นในหน้าไพ่อะคือคนคนนี้เขากำลังคิดวางแผนหาช่องทางหาโอกาสที่จะกลับมาง้อคุณนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีคุณ อาจจะดูแบบ เหมือนคุณแบบไม่สนใจเขาอะนะคะ เขาก็เลยทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ อืม เขาก็คงคิดว่าถ้าเขาจะกลับมาง้อคุณเนี่ย ต้องดูจังหวะให้ดีด้วย ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าโผล่มานะคะ ต้องดูจังหวะด้วยนะว่าคุณแบบ เป็นยังไงเนาะ เออ อารมณ์เป็นยังไง อารมณ์ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยโผล่มานะคะ อ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็บางทีเขาอาจจะเหมือนแบบ เหมือนแบบอยากจะเคลียร์ เคลียร์กับคุณนั่นแหละนะคะ อืม แต่ว่าสำหรับบางเคสนะ บางเคสก็คือ มันอาจจะมีเรื่องของการเข้าใจผิดได้นะ เออ สำหรับบางเคส คุณอาจจะแบบไปรู้ไปเห็นอะไรมาหรือใครมาพูดอะไรมาเล่าอะไรให้คุณฟัง แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้อะ มันก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะคะว่าเรื่องราวของตัวคุณเองนะมันเป็นแบบไหนเนาะนะคะ บางท่านไปรู้มาแค่บางส่วนมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด มันก็เลยมีเรื่องของการเข้าใจผิดกัน แต่บางท่านก็คือไปเห็นมาเต็มเต็มเต็มตาเต็มสองตาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบ นะ หลักฐานแน่นหนานะคะ อืม เนี่ยแหละ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันเหมือนคนคนนี้เขาอยากจะอธิบายให้คุณนะเข้าใจให้ถูกต้องนะ ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ อ่ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้มาอย่างนี้ คุณน่ะเป็นคนที่เขาแบบรักนะ เขาไม่ได้คิดจะมีคนอื่น แต่ว่าเขาอาจจะทำตัวแบบไม่เหมาะสม อาจจะทำตัวเหมือนแบบ ดูแบบลึกลับอะไรเงี้ยนะคะทำให้คุณสงสัยอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะคิดน้อยเกินไปอะนะเขาอาจจะคิดว่าแบบ เอ่อไปคุยเอ่อกับคนอื่น แล้วก็เหมือนแบบอาจจะเจอเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยนะหรือว่าอาจจะเจอแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็คิดว่าเออแค่คุยเฉยๆแต่ว่าตัวเขาอาจจะแบบไม่ได้ไปคิดอะไรด้วยอะนะคะ เขาก็เลยอาจจะมองว่าเออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรก็ไม่ต้องบอกคุณก็ได้ นะหรือว่าเขาก็อาจจะกังวลก็ได้ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวคุณรู้ว่าแบบเขาไปเจอแฟนเก่าหรือว่าเขาไปคุย กับแฟนเก่าเขาอะไรเงี้ยก็กลัวเดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจก็เลยไม่อยากเล่าอย่างเงี้ยนะมันก็มีได้หลายกรณีนะคะอืม <coughs> แต่ก็คือเนี้ยแหละ มีคนจะมาง้อคุณ <laughs> นะคะ เออ อยากง้อแล้วแหละอยากเคลียร์แล้วด้วยแหละนะคะ เนาะบางท่านน่าจะอยู่กันมานานแล้วแหละเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยแหละนะคะ ก็คือยังไงซะคนคนนี้เขาก็ยังมองว่าคุณ ก็คือแบบคนที่เขารักนะเออ นะถ้าในกรณีที่แบบเข้าใจผิดจริงๆนะถ้ามันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่จริงๆนะคะ เนี่ย เขาก็มองว่าแบบเออคุณนั่นแหละ คือคนเดียวในใจเขาเขาไม่ได้ต้องการใคร แต่ว่าอาจจะทำอะไรแบบไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีนะคะมันก็เลยกลายเป็นปัญหานะ <coughs> อามาทีนี้มาดูข้อความ จากคนรักเก่านะคะ ข้อความจากคนรักเก่าเนาะ เขาคนนั้นมีอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆชาวธาตุลมอ่ะ ข้อความจากเขาคนนั้น The Lover นะ รักแหละเออรักคุณแหละนะ แต่ตัวเขาน่ะอาจจะเป็นคนที่แบบดู friendly นะดูแบบ กรุ้มกริ่มอะเจ้าชู้กรุ้มกริ่มนะคะเขาอาจจะเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมนะเพื่อนฝูงเยอะสังคม connection เยอะนะ บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง ในสังคมก็ได้ด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนต้องเข้าสังคมเยอะอะนะไปออกงานออกอีเวนต์โชว์ตัว นะคะ ไปร่วมงานต่างๆนะก็เลยต้องเจอผู้คนมากมาย อ่ะ แต่สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ เหมือนเขาก็ทำไปตามหน้าที่ของเขาแหละ เหมือนทำไปตามบทบาทของเขาอะนะคะเวลาที่เขาไปทำงานเนาะไปโชว์ตัวไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยนะหรือไปเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาอะไร เขาก็ทำตัวไปตามบทบาทแค่นั้นนะ แต่เหมือนว่าจริงๆแล้วตัวเขาก็ เหมือนไม่ได้อยากไปนะ แล้วเขาก็ไม่ได้ชอบ เออ ไม่ได้ชอบไป ไม่ได้แบบชอบเจอคนเยอะๆอะไรแบบนั้นด้วยอะ บางทีอะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูงด้วยนะ มีความแบบโลกส่วนตัวสูง introvert แบบ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบใครหรอก แต่ว่าที่ต้องไปเจออะก็เพราะว่าเรื่องของการทำงาน นะคะ แล้วเขาก็อาจจะมองว่า เออเนี่ยเขาน่ะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนบางทีอาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวนะคะ เออ ก็เลยอาจจะทำให้แบบ มีคนแบบว่ามา เอ่อ เข้าหาเขาอย่างเงี้ยเนาะ นะ เขาอาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัว อาจจะไม่ได้คิดไงว่าแบบ เออ คนอื่นแบบจะมา ทำอะไรกับเขาอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อืม แต่เขานะคะอยากบอกว่าต่อไปนี้ ต่อไปนี้ เวลาเขาจะไปงานนะ ไปโชว์ตัว ไปสัมมนา ไปประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่า นะ ไปเข้าสังคมอะไรของเขาเนี่ย เขาบอกว่าต่อไปนี้ เขาจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะ เออ เหมือนแค่แบบถ้าเจอใครคุยก็คือคุยแค่แบบเป็นมารยาทแค่นั้นน่ะ นะคะ แต่ว่าจะไม่ไปแบบ เออ สนิทสนม หรือว่าจะไม่ไปแบบทำอะไรให้คนอื่นเขา คิดว่าแบบ เออ ตัวเขาแบบชอบหรืออะไรแบบนั้นแล้วอะนะคะ เขาบอกว่า คนที่เขาเจอในสังคมอะมันมีค่อนข้างแบบหลากหลายรูปแบบ แล้วก็หลากหลายอาชีพมาก บางทีอะเขาก็ อาจจะแบบไม่ทันนะ เออ อาจจะแบบ ไม่ทันได้ดู ไม่ทันได้ระมัดระวังนะคะ ว่าใครมาแบบไหน นะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะแบบ เหมือนว่า เอ่อ ใจดีกับทุกคนมากเกินไปอะนะคะ อืม นี่แหละ ก็เลยไม่ได้ระมัดระวังตัว ทำให้มันมีช่องว่างนะ ให้คนอื่นอะนะคะ เข้ามาแล้วก็ เหมือนแบบ คือจะเรียกว่าอะไรอะ เหมือนว่าอาจจะแบบมีคนมาชอบเขา อาจจะเป็นเหมือนแบบว่า เอฟ ซี ผู้ติดตามนะคะ เนาะ แล้วก็เหมือนแบบมาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะคิดว่าเออเป็นแบบผู้ติดตามทั่วๆไป เอฟ ซี ทั่วๆไปแหละ ก็คงไม่มีอะไรหรอกนะคะ แต่ว่าค่อนข้างแบบถึงเนื้อถึงตัวเขานะ เออ ก็ทำให้เขาแบบ ก็ต้องเอ๊ะขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ว่าโอเคในครั้งต่อไปเขาต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้แล้วแหละ แล้วก็ในเรื่องของการวางตัวด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึง การวางตัวกับเพศตรงข้ามอะนะคะ เนาะ ว่าแบบเออใครมาแบบไหนนะ อืม ต้องแบบ เว้นระยะห่างนะ มีมาดมีฟอร์มบ้างแล้วนะคะ ไม่ไปคุยแบบสนิทสนมอะไรกับใครขนาดนั้นแล้วอะนะ เออ เหมือนเขาก็มองว่าเขาคงจะต้อง เอ่อ ปกป้องตัวเองบ้างเหมือนกันเนาะ คือเรียกว่าอะไรอะ แบบระมัดระวังตัวแล้วก็ protect ตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าไอ้ความที่แบบเจอคนหลากหลายอะนะคะ นี่แหละ บางทีก็เจอคนที่ดีก็ดีไปใช่ไหม คนที่เขาแบบโอเคอะ เป็นคนที่แบบชื่นชอบเขาจริงๆเนาะ แต่ไม่ได้มาคิดอะไรแบบชู้สาวอะไรกับเขาอะ ก็โอเค อาจจะแบบชื่นชอบผลงาน หรือว่าเจอกันในกลุ่มสังคมแล้วก็คุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีอะไรนะก็โอเค แต่ว่าไอ้กับบางคนเนี่ยเนาะนะคะ เนี่ยมาคิดมาหวัง <laughs> มาหวังอะไรก็ไม่รู้ว่าในตัวเขาอะนะคะ อืม นะ เนี่ยแหละ เขาก็จะแบบว่าอยู่ห่างๆแล้วอะเนาะนะคะ ไม่เอาตัวเองเข้าไปวุ่นวายอะไรด้วยแล้วนะ เขาบอกว่าช่วงที่คุณกับเขาอะจบกันไปห่างกันไปอะ ตัวเขาก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าเขาน่ะควรจะต้องจัดการยังไงกับตัวเองเนาะ แล้วก็มันก็มีหลายอย่างนะคะ ที่เขาจะต้องจัดการนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสมัยนะคะเนาะ จะได้แบบทำให้ความสัมพันธ์นะมันดีขึ้นนะ แล้วก็ทำให้คุณกับเขาอะไม่เข้าใจกันผิดเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกนะคะ อืม นั่นแหละ ต้องจัดการอะไรหลายอย่างเลยเนาะ เหมือนแบบวางตัวสมัยนะคะ เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบแผนในการใช้ชีวิตในการทำงานสมัยนะคะ แล้วก็อาจจะดูคนให้มากขึ้นด้วยนะ ว่าใครเข้ามาเนี่ยนะ ถ้าแบบมาแบบระยะประชิดเนี่ยมาแบบไหนแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาแบบยังไงดีหรือว่าคิดอะไรไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะต้องแบบรีบแบบระมัดระวังตัวให้เร็วที่สุดอะนะคะ อืม นะ เหมือนเขาก็ไม่อยากให้ตัวคุณไม่สบายใจนะ เออ นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ตัวเขาแบบเจ้าชู้เนาะ ลันลานะคะ ตัวเลือกทางเลือกเยอะ และถ้าเขาไปเคยไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่าตัวเลือกทางเลือกเยอะนะ แล้วก็ไม่เลือกสักทีนะคะ แล้วก็ไม่เลือกคุณด้วยอะนะ เหมือนว่าจริงๆแล้วบางทีอะตัวเขาเอง อาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนขนาดนั้นก็ได้นะ เออ คือเหมือนแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาน่ะ เหมือนอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียงนะ ในหน้าที่การงานอะไรของเขาอะ ให้ทุกอย่างมันแบบเพียบพร้อมก่อนน่ะนะ ให้มันแบบประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนนะ แล้วเขาค่อยคิดเรื่องของความรักน่ะ เออ อันนี้มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะ อืม เนี่ย ถ้าคุณไปเจอเนี่ย คนเก่าของคุณอย่างเงี้ย คุยคุยอะเนอะ คุยแต่ไม่ได้คบอะนะคะ แล้วก็อาจจะแบบเออคบมานานแล้วแต่ก็ความสัมพันธ์แบบมันไม่ขยับสักที แล้วก็ดูเหมือนเขาก็แบบยังไม่ได้จริงจัง ไม่ได้มีสถานะอะไรเหมือนแค่คุยกันไปเรื่อยๆอะนะคะ อืม นะ แล้วถ้าหากว่าเขาเคยบอกคุณไว้แล้วอะว่าเขายังไม่พร้อมมีใครอะ เขาก็หมายความตามนั้นจริงๆนะคะ ถ้าเขาเคยพูดกับคุณนะ ว่าเขายังไม่พร้อมมีใครอะ นั่นแหละ หมายความตามนั้นเลย ไม่ได้โกหกคุณเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเอาก็คุยกันแล้วนี่เนาะว่าเนี่ยเขายังไม่พร้อมนะ ถ้าคุณโอเคที่จะคุยกับเขาในลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ ตัวเขาก็โอเคแล้วก็คุยกันไป แต่ว่ามันยังไม่ใช่นะคะ ยัง ยังไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานอะไรกับใครอะในตอนนี้นะคะ อืม นะ เพราะว่าตัวเขาอาจจะแบบมีปัญหาชีวิตนะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ยุ่งๆอะนะคะ ในชีวิตเขามากมายเลยนะ ที่มันยังไม่ลงตัวดีอะนะคะ ฉะนั้นถ้าเขาเอ่อจะมีแฟนหรือจะไปคบใครจริงจัง เขาอาจจะมองว่า อืม มันแบบ มัน มันไม่สามารถ เนาะ มันไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาส่วนตัว แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบดูแลเรื่องของความรักได้ในเวลาเดียวกันน่ะนะคะ อืม เนาะ ถ้าเขาเคยบอกว่าเขาไม่พร้อม คนไม่พร้อมก็คือคนไม่พร้อมจริงๆ แค่นั้นแหละนะคะ อืม แต่เขาก็คงจะคิดว่าแบบเออสักวันหนึ่งอะนะ ถ้าเขาแบบประสบความสำเร็จแล้วนะ ก็อาจจะพัฒนากับคุณนะ แต่มันคงเป็นแบบในอนาคตอันไกลอะนะคะ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะ อืม แล้วก็บางท่านอาจจะแบบแยกห่างกันมาแล้วนะคะ แยกห่าง แยกบ้าน แยกกันอยู่นะ อืม แล้วถ้าเหตุมันเกิดมาจากตัวเขา ถ้าเหตุ เอ่อ เรื่องราวต่างๆนะคะ ปัญหานะมันมาจากเรื่องของความเจ้าชู้ของเขาอะนะ เหมือนเขาก็รู้สึกว่าเขาควรที่จะต้องยับยั้งชั่งใจตัวของเขาเองบ้างแล้วแหละนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะใช้ชีวิตแบบว่าลั้นลามากเกินไปเนาะนะคะ พอก้าวเท้าออกจากบ้านก็คือแบบทำตัวเหมือนคนโสดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เหมือนแบบไม่แคร์คุณนะนะคะ แต่ว่าพอเขาเอ่ออยู่ห่างกันกับคุณเนาะ หรือว่าแยกบ้านกันออกมาแล้วอะ เขาก็คงรู้สึกว่าแบบ เขาก็คิดถึงคุณแหละนะคะ อืม แล้วก็จริงๆแล้วปัญหามันก็มาจากตัวเขานั่นแหละนะคะ ถ้าเขาทำตัวให้ดีกว่านี้อะเนาะ ไม่เจ้าชู้อย่างเงี้ยนะ อืม ไม่แบบหลายใจอย่างเงี้ย คุณกับเขาก็คงจะได้อยู่ด้วยกันนะนะคะ ก็คงไม่เป็นแบบนี้อะนะอ่ะก็เอาเป็นว่าเขาก็คงเหมือนแบบคิดได้แหละเนอะว่าแบบเออไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะ อืมเนี่ยทำให้แบบ มีปัญหากันแล้วก็ห่างกันไปคิดถึงคุณนะคะ อยากจะกลับมาแหละเนาะแต่ว่าบางทีคนคนนี้เขาก็ อาจจะอีโก้เยอะมากเยอะฟอร์มเยอะอะนะคะ อืมแล้วก็อาจจะ เหมือนแบบ เหมือนเคยเอาชนะกันนะนะ แล้วก็อาจจะทำอะไรกับคุณไว้หลายอย่างแหละนะคะ การที่เขาจะกลับมามันก็เลยอาจจะยากนะ ถ้าเขาแบบ แบบสร้างเรื่องสร้างราวอะไรไว้เยอะอะนะคะ การที่จะกลับมาน่าจะยากเหมือนกันนะ เขามองว่า ตัวคุณเองอะก็ไม่ใช่คนที่จะแบบยอมใครง่ายๆอะนะคะ ถ้าเขาจะกลับมา <laughs> มันคงเป็นงานยากสำหรับเขาจริงๆนะ อืม นะคะ อ่ะ แล้วก็บางทีตัวเขาเองอาจจะ เหมือน เอ่อ ไปปลีกวิเวกนะ ไป เหมือนแบบไปแบบฝึกสมาธินะ หรือว่าไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมานะคะ เนี่ย เหมือนแบบ เหมือนเขาอะเป็นคนที่แบบว่าในชีวิตอะมันก็เคยแบบ เหมือนแบบเสเพลลันลาอะไรเงี้ยใช่ไหมใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยอะนะคะ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไร แต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งพอมันถึงช่วงวัยหนึ่งอะ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเออเขาก็ อายุมากขึ้นทุกวันน่ะนะคะ จะมาทำตัว เป็นเด็กๆเที่ยวเล่นกินดื่ม นะ แล้วก็ เหมือนแบบไปเรื่อยเปื่อยแบบนั้นก็คงไม่ได้แล้วแหละนะคะ ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเนาะ นะคะ แล้วก็ เขาก็อาจจะเหมือนแบบพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบดื่มเยอะอะนะ เหมือนเขาก็จะพยายามแบบดื่มให้น้อยลงนะ อืม นะคะ ดื่มให้น้อยลงนะ เออ หรือว่าถ้าแบบชอบไปเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ ชอบไปเที่ยวแล้วก็แบบไปนั่งดื่มหรืออะไรเงี้ยบ่อยๆอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าโอเค ไปให้มันน้อยลงนะ อืม อาจจะแบบว่า กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ อืม นั่นแหละ แล้วก็ความคิดอะไรของเขาว่าเหมือนว่าเขาก็แบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ อืม บางทีอ่ะตอนที่มีกันอยู่อะเนาะ เขาก็ ไม่เห็นความสำคัญของคุณใช่ไหม ไม่เห็นค่าในตัวคุณนะเนาะแต่ว่าพอเสียคุณไปอะนะคะเสียคุณไปแล้วห่างกันไปแล้วจบกันไปแล้ว เนี่ยแหละ มันทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้ว เขารักคุณแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าคุณรักเขาแล้วคุณก็เป็นคนที่จริงใจกับเขามากๆอะนะคะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละเนาะที่ทำทำตัวไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ทำตัวไม่น่ารักอะเนาะก็เลยต้องเสียคุณไปอะนะคะแต่ว่ามาคิดได้ตอนนี้บางทีมันก็อาจจะแบบสายเกินไปแล้วหรือเปล่าอะนะคะอืม อ่ะมาดูไพ่ Romance Angel ซิได้อะไร Separation อืม การแยกห่างจากกันไปอะเนาะ อ่ะถ้าหากว่า คู่ไหน นะคะที่จบไปนานแล้วห่างกันไปนานแล้ว อืมเหมือนว่าจะกลับมา มันจะต้องมีเหตุให้กลับมาเจอกันนะคะในเร็วๆนี้อ่ะ เออมันอาจจะเป็นการได้กลับมาเคลียร์ใจกัน นะเคลียร์ใจกันพูดคุยกัน นะคะเนี่ยปรึกษาหารือกันนะปัญหาที่เกิดหรือว่าความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา ตรงไหนที่มันไม่โอเคอะนะคะมันอาจจะได้คุยกันแต่ว่ามันจะมีสองแบบนะ ประเภทแรกก็คือ เอ่อคุณกับคนคนนี้ จะมีการได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเคลียร์ใจกันแล้วก็ไปกันต่อนะคะเหมือนแบบเคลียร์ใจกันซะ นะแล้วก็กลับมาคบกันใหม่นะคะแล้วก็ไปกันต่อแต่อีกประเภทหนึ่งก็คือได้กลับมาเจอกันก็จริงนะแต่มันเป็นการเคลียร์เพื่อจบอะ เคลียร์เพื่อจบแล้วก็แยกย้าย นะคะไม่ต้องมีอะไรแบบค้างคาใจกันอีกอะนะคะมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะคะเนาะ อ่ะเคลียร์เพื่อไปต่อกับเคลียร์เพื่อจบนะคะอืม โอเคทีนี้มาดูวัน วันกับ ตัวเลข โอเควันนะคะมีวันพุธศุกร์อาทิตย์ตัวเลขนะคะเลขสี่เลขหกเลขเจ็ด มาดูตัวอักษรสิ ตัวอักษรชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว O ตัว C ตัว F ตัว L ตัว Q ตัว R ตัว B ตัว T ตัว S ตัว V ตัว J แล้วก็ตัว D นะคะโอเคพลังงานคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะ นะคะ พลังงานก็อาจจะสลับฟังกันก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารัก ขอบคุณสำหรับการติดตามกันมานะคะ ตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะเนาะอ่ะถ้ามีปัญหาก็เคลียร์กันซะนะคะเนาะ นะถ้าเคลียร์กันได้ก็ไปกันต่อ แต่ถ้าเคลียร์แล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะไปต่อแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาเป็นว่า ออพอหมดปีนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีหน้านะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ